คนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือการมีวินัยในการใช้ชีวิต ส่วนคนจะรวยสิ่งสำคัญที่ต้องมีและขาดไม่ได้เช่นกันก็คือวินัยทางการเงินค่ะ ประโยคนี้นะคะคือคำพูดของคุณดิววีรวัฒน์วลัยเสถียรค่ะ ที่วันนี้ก็คือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแบบที่ใครๆหลายคนอิจฉา และก็อยากจะมาถึงจุดนี้บ้างค่ะ และคุณดิวยังบอกอีกนะคะว่าคุณดิวเนี่ยมีครบค่ะ ทั้งวินัยในการใช้ชีวิตแล้วก็วินัยทางการเงินค่ะ นอกจากนี้นะคะสิ่งที่คุณดิวย้ำก็คือ เราต้องรู้จักตัวเราเอง เราต้องหลุดจากกรอบที่ใครต่อใครหรือสังคมเนี่ยมาครอบให้กับเรา และก็หาทิศทางที่มันดีต่อเราเองค่ะ คุณดิวมองว่าทุกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างคุณดิวได้เช่นกันนะคะ คุณดิวก็เลยมาบอกกฎแห่งความสำเร็จ ยี่สิบเจ็ด ข้อเอาไว้ในหนังสือสำเร็จนอกกรอบค่ะ ให้เราได้นำไปประยุกต์ใช้กันได้ตามอัธยาศัยค่ะ มาดูกฎบางข้อบางคำแนะนำที่อยู่ในเล่มนี้กันค่ะ ข้อแรกนะคะ อย่าให้คำว่าไม่มีเงินเนี่ยมาเป็นข้ออ้างในการไม่เริ่มต้นทำอะไร ถึงไม่มีเงินทุนแต่ก็ยังมีทุนความรู้ ทุนความสามารถ ทุนทักษะที่เป็นตัวตั้งต้นให้เราเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆ และก็สามารถทำเงินได้ค่ะ ข้อที่สอง โลกหมุนไปเร็วแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำตัวเปิดกว้าง จะทำให้เราเนี่ยไปไกลได้กว่าเดิมแล้วก็เร็วกว่าเดิมค่ะ ข้อที่สามจงแยกธุรกิจกับความชอบของตัวเราเนี่ยออกจากกัน ทำธุรกิจที่มันทำเงินแล้วค่อยเอาเงินไปใช้จ่ายเติมเต็มกับ passion ที่เราอยากทำนะคะ ข้อที่สี่ ความจริงใจคือกุญแจสำคัญในการคัดสรรและรักษา partner ให้อยู่กับเราไปนานๆ ไม่ว่าจะเป็น partner ด้านใดก็ตามนะคะ ข้อที่ห้า การลงทุนสองอย่างที่ยังไงยังไงก็ไม่มีวันขาดทุนก็คือลงทุนในความรู้กับลงทุนให้ทรัพย์สินมันเพิ่มขึ้นมาค่ะ ข้อที่หก จงเลี่ยงภาษีสังคมให้ได้ค่ะ แล้วเงินในกระเป๋าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะนะคะ จนเรานึกไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ การไม่มีวินัยทางการเงินจะทำให้ชีวิตลำบากอย่างที่ไม่ควรจะเป็น วินัยทางการเงินยิ่งสร้างได้เร็วเท่าไหร่ก็ไปถึงความสำเร็จที่เราวางไว้ได้เร็วขึ้นเท่านั้นค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในเล่มเนี่ยคุณดิวยังมีแนวทางเพื่อความสำเร็จและความร่ำรวยที่มาจากประสบการณ์ตรงของคุณดิวเอาไว้ให้ผู้อ่านได้แบบนำไปใช้กันอีกเพียบทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mindset ด้านความสำเร็จหรือการหาเงินนะคะ การใช้เงิน แนวทางการทำธุรกิจ แนวทางการลงทุนรวมถึงแนวทางการใช้ชีวิตในแง่มุมต่างๆด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะกำลังมองหาทิศทางใหม่ของชีวิตมองหาเข็มทิศนำทางเพื่อความสำเร็จรุ่งเรืองและร่ำรวยไม่อยากให้พลาดเล่มนี้ค่ะ